ทุกปัญหาเกี่ยวกับบ้าน พบคำตอบได้ที่ Home of Know สวัสดีครับ พบกับ Home of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะมีอะไรมานำเสนอนั้น เชิญรับชมกันได้เลยครับ
วิธีการปูกระเบื้องนั้นมีหลายรูปแบบหลายสไตล์ แต่วันนี้ Home of Know จะนำแพทเทิร์นการปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสมาฝากเพื่อนๆ เพื่อใครที่กำลังคิดไม่ออกจะมีไอเดียดีๆ อะไรกันบ้างนั้นตามมาชมกันเลยครับ เริ่มกันด้วยแพทเทิร์นง่ายๆ ไม่ซับซ้อน กับการเลือกใช้กระเบื้องดินเผาสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพียงแค่ขนาดเดียวจะเป็นขนาดไหนก็ได้ตามความชอบ เช่นขนาด 10 x 10 เซนติเมตร 20 x 20 เซนติเมตร และ 30 x 30 เซนติเมตร เป็นต้น ซึ่งทั้ง 3 รูปแบบด้วยกันไม่ว่าจะเป็นการปูเรียงกันโดยใช้แนวของกระเบื้องตรงกันในแนวนอนทั้งแนวและแนวตั้ง สำหรับที่ใครจะนำไปปูภายนอกอาคาร อาจเป็นทางเดิน ระเบียง ลานจอดรถ หากอยากเพิ่มลูกเล่นก็สามารถเพิ่มกรวดล้างทรายล้างเข้าไปในปูนปูกระเบื้องได้ ก็จะทำให้พื้นดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น หรือจะปูสลับช่องฟันปลาเหมือนกับการก่อผนังอิฐแดงแบบทั่วไปที่เรียกว่า Stretcher Bond Pattern ที่ดูสวยงามกว่านั้น คือรูปแบบ 45 Stack Bond ปูโดยเว้นแนวให้ตรงกัน เหมือนการปูในรูปแบบแรก แต่ทะแยงมุมประมาณ 45 องศา ก็จะได้พื้นหรือผนังที่สวยไปอีกแบบ เพิ่มลูกเล่นขึ้นมาอีกนิด ด้วยการใช้กระเบื้องดินเผาสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดแตกต่างกัน 2 ขนาด มาปูด้วยกันในรูปแบบต่างๆ เช่น เลือกปูกระเบื้องขนาด 20 x 20 เซนติเมตร โดยมีกระเบื้องขนาด 10 x 10 เซนติเมตร ปูรายล้อม หรือการปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาดใหญ่สลับกับกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีขนาดเล็ก เป็นครึ่งหนึ่งของขนาดในรูปแบบทะแยงมุม 45 องศา ก็จะได้แพทเทิร์นใหม่ๆ ที่ไม่ซ้ำใคร นอกจากจะใช้กระเบื้องดินเผาสี่เหลี่ยมจัตุรัส2ขนาดมาปูด้วยกันแล้ว ก็ยังสามารถใช้กระเบื้องดินเผาสี่เหลี่ยมผืนผ้าเข้ามาเพิ่มความแตกต่างให้กับพื้นหรือผนังของคุณได้ เช่น ปูผนังสี่เหลี่ยมจัตุรัสขนาด 20x20 เซนติเมตร 1 แผ่น สลับกับการปูกระเบื้องสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีความสูงเป็นครึ่งหนึ่ง และมีความยาวเท่ากันกับความยาวของกระเบื้องสี่เหลี่ยมจัตุรัส คือขนาด 10x20 เซนติเมตร ปูซ้อนกันในแนวนอน หรือแนวตั้ง2แผ่น สลับต่อกันไปเรื่อยๆ ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ หรือใครมีงบประมาณจำกัด วันนี้ Home of Know ก็จะเหนือแบบ T-Side Pattern คือการใช้กระเบื้องดินเผามากกว่า 2 ประเภท และมีขนาดที่แตกต่างกันมากกว่า 2 ขนาด มาปูกันตามรูปแบบต่างๆ ทำให้สามารถเพิ่มลวดลายที่หลากหลายได้มากขึ้น นอกจากนี้การเลือกใช้กระเบื้องดินเผาที่มีสีแตกต่างกัน ก็จะช่วยสร้างมิติและเสน่ห์ให้กับพื้นและผนังของคุณ เช่น การใช้กระเบื้องผิวพิเศษ อย่าง ผิวพวงแสก ผิวมันปู หรือผิวกลีบบัว มาปูสลับกับกระเบื้องผิวธรรมชาติ ซึ่งคุณสามารถออกแบบแพทเทิร์นของตัวเองได้ และยังมีแพทเทิร์นอีกมากมาย รอให้คุณมาใช้งานอยู่นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆ ที่ Home of Know นำมาฝากเพื่อนๆกันในวันนี้ครับ